ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่หนุ่มหล่ออย่างพี่บอยปกรณ์นะคะ ที่ได้ควงคุณแม่ออกงานค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าแอบบ่นผ่านสื่อแบบอ้อมๆหรือเปล่านะคะ ว่าอยากจะอุ้มหลานแล้วละค่ะ แต่ก็ไม่กดดันนะคะ ว่าจะต้องแต่งเมื่อไหร่ค่ะ มีโอกาสควงคุณแม่ออกงานโชว์ตัวค่ะ งานนี้แม่งานทิพย์แล้วก็หนุ่มบอยปกรณ์เนี่ยก็เลยถูกจ่อไมค์ถามทันทีนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณแม่ปล่อยให้มีแฟนเนี่ยก็ทำเอาหนุ่มบอยเขาก็คลั่งรักสาวเฟย์พรปวีแบบสุดๆค่ะ แถมยังเป็นพ่อรักนักเปย์นะคะเซอร์ไพรส์เงินให้กับฝ่ายหญิงในงานคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีลุ้นข่าวดีเร็วๆนี้ไหมนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ปลูกต้นรักกันมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณแม่เนี่ยเขาก็เอ่ยปากเลยค่ะว่าไม่กดดันลูกชายเรื่องแต่งงาน แต่ประกาศผ่านสื่อเลยนะว่าแม่เนี่ยอยากอุ้มหลานแล้วละค่ะ งานนี้ก็ทำเอาพี่บอยเนี่ยถึงขั้นไปไม่เป็นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ความสุขอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากมีหลานเลี้ยงอันนี้ คือทุกวันนี้ก็สุขใจ แต่ว่าไม่กดดัน
ไม่กดดัน แต่เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
มันต้องเขาต้องพร้อมทั้งสองคนอ่ะเพื่อนชอบบอกอย่าให้แต่งอย่าเพิ่งแต่ง รีบเก็บไว้ก่อนนานๆนานๆเก็บไว้ทำไม
เรื่องอยากอุ้มหลานเขาก็อยากอยู่นานแล้วเอาจริงๆรู้อันนี้รู้
เป็นป่าไง
คือไม่ใช่อะไร ไม่ได้แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้เป็นของขวัญคอนครั้งแรกอ่ะเราทำเป็นพวงมาลัย รอบสองก็คือเดือนที่แล้วอันนั้นทำพวงมาลัยไม่ทันก็เลยใส่ซอง รอบเมื่อคืนหาซองไม่ทัน ก็เลยเป็นม้วนเฟย์เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกับว่าเป็นเงินเลยหรอกแต่ว่าเราไปเราก็แค่รู้สึกว่าไปเป็นกำลังใจให้เขาครั้งต่อไปผมก็ต้องคิดแล้วว่า ผมจะ ทำรูปแบบใดดี แต่ว่าก็อย่ามีคอนบ่อยๆก็จะดี
คุณแม่พูดขนาดนี้แล้วพี่บอยต้องรีบวางแผนแล้วนะคะเนี่ย ข่าวดีเมื่อไหร่ดีคะปีหน้าเลยดีไหมคะ